สวัสดีครับ มันต้อง เบื่อ สวัสดีครับผมจิ๊บป่าตรงครับ เจอกันครับ
บางยวนค่ะ
นะครับเพื่อนครับนี่ชื่ออะไรครับ
มีนบางยวนค่ะ
มีนต้นยวนครับ
มิวบางเตย
เอาบางเตยครับ นี่อะไรครับชื่ออะไรครับ นี่ชื่ออะไรครับ ชื่ออะไรครับ
บางมัน
ชื่ออะไรครับ
เจ๊กิมทองน้อง
เจ๊กิมน้องนะครับนี่ครับชื่ออะไรครับน้องเนยชื่ออะไรครับ
เนยต้นยวน
แล้วมีอีกหนึ่งก้อนหนึ่งตั้นนะครับ หนึ่งตั้นครับ ตั้นชื่ออะไรครับผมขอดำบัตรครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับชื่อมะปรางครับ
หันมาหันมา
งง งง งงเป็นไก่ตาแตกเลย
งานอะไรนะ open house โรงเรียนพงษาครั้งแรกเลยค่ะ แบบ เฮ้ ไอจิ๊บอ่ะ
ใช่วะ อะไรครับผม อะไรครับผมเดี๋ยวผมรับช่วงต่อครับนี่ครับ ผมนะครับอยู่ที่โรงเรียนพนมดุษฎานะครับ
ใช่เขาจัด open house ค่ะทุกคน
นะครับแต่มันจบแล้วครับความสัมพันธ์ของเราสองคนครับ
เอ๊ะเอ๊ะ เอ๊ะ เอ๊ะ เอ๊ะเอ๊ะ
เจ็บครับ
เอ๊ะ
นะครับนินทาชาวบ้านครับนี่ครับ นะครับคนนินทาชาวบ้านครับนี่ตาเป็นไฟเลยครับเนี่ย นะครับพวกวันนี้นะครับนินทาชาวบ้านไปแล้วครับครึ่งวันครับ อันนี้ครับนี่ครับนี่ครับมีครับผมอยู่มีครับนี่มีผัวแล้วครับอย่า ครับมันไม่ดีครับ
แล้วทำไมต้องมายืนกลางด้วยนะ
นี่ไงไอ้วอกอะ
ไม่
ไม่น่ามี
ทุกคนดูนะ นี่เพื่อนทำงานเอ้
เก่งเยี่ยม
ดูดิ ไอ้กัน เพื่อนทำอะไร ทำงานค่ะ เดี๋ยวมึงทำอะไร ทำงาน รีวิวซุ่ม เออ
นี่ครับ ครับวันนี้นะครับผมขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับเจอกันใหม่ครับ